โรงเรียนไหนๆก็มีคนชื่อเม เมลีด เมเนิร์ดหรือเมทอม แต่มีอยู่เมหนึ่งที่พิเศษกว่าเมอื่นๆ
เมไหนวะ
เออ เมย์ไหน
แล้วเมไหนอ่ะ
ก็เมย์ไหนนั่นแหละชื่อมัน คนที่หน้านิ่งๆไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะ
เมไหน เธอมีความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้ ทุกครั้งที่เจอรุ่นพี่คนนี้ เธอจะใจเต้นแรง
รุกขาน
และเมื่อเธอใจเต้นแรง
เสียงอะไรอ่ะ
ก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาแบบนี้
เดี๋ยวไม่ไหน แกทำอะไรได้บ้างอ่ะ แล้วแกปล่อยสายฟ้าได้ปะแล้วมันแรงสุดได้แค่ไหนหรอ
แค่สลบอะ
ชาร์จมือถือได้ปะ
เอาไปเก็บเลยไป
แล้วเห็นแกมองพี่เฟรมอยู่บ่อยๆอ่ะ แกชอบพี่เขาเหรอ
น้องเมย์ไหน เย็นวันอาทิตย์นี้ว่างไหมอะ
แก พี่เฟรมเขาชวนฉันไปวิ่งวันอาทิตย์เนี้ย
พี่เฟรมไข่เกรียมแน่เลยว่ะ
ไม่มั่นใจเลยอะ
แค่แกยิ้มอ่ะ ก็น่ารักจะแย่อยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ดีไหม พี่ขออัดฉีดน้องเมย์ไหนนะ ถ้าวิ่งแข่งชนะอะ
น้องเมย์เป็นแฟนพี่นะ
เธอไปอยู่ที่ไหนมา Come on come on เข้ามาเจอกันสักทีในในคนน่ารักอยู่ไหนอะ Come on come on เรียกเขาไปอีก Baby baby เรามาเอาหัวใจโดนกัน แต่เบาๆเท่านั้นก็ใจละลายในในเราก็ไม่ค่อยเหมือนใครอาจจะเป็นใครๆที่ไม่ค่อยเหมือนเราในในเราก็แปลกๆเหมือนกัน Come on come on come on รักกันดี Baby baby ไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร จะเป็นใครหน้าไหนถ้าไม่ใช่เธอ